ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเย็น โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเม หิสกการเรหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันตธานิมยังตามควันตังวาจายะอภิคายิตุง ปุพพาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจักโร มะเส นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ส สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
อันนมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โหเทสิโยสุชนะตังกมะรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหสมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พุทธัสสะหังหิยาเตมิสริรันชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสั จวาเชนวัฏทายังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเนวาจายาวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอจิยันตัง การันตเรสังวริตุงวะพุทเท
อันนมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส
สวากขา โตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ
อันนมยังธัมมาภิกิติงกโรมะเส
สวากขาตตาทิคุณโยขวเสนะไสโย โยมัคคปากปริยติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหสมิทาโสวะธัมโมเมสามิติสโร ธัมโมทุกขสาคาตาจวิตาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังว รัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏายังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนยยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอเทียนตัง กาลันตเรสังวริตุงวัฏธัมเม
อันมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
อันมยังสังฆาภิกิติงกโร มาเส ตา
สั ทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุตโต โยธาปิโตอริยปุคลสังกเสโท สีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังธรรมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหสมิทาโสวะสังโฆเมส มิกิสโร สังโฆทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตังจิทัง วันทันโตหังจาริสา มิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏายังสตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค
อันนมยังอุทิสนาคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา อาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รัมมมาราชอินทาจโลกปาลาจเทวตา ยามโมมิตามนุสาจมัชตาเวริกาปิจา สัพเพสตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุกิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา กิปาหังสุลเพเจวตังอุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทา เยวายาตชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเว นะ มาโรกาสังลพันตุมา
อนมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพนามเส
ชาราธัมโมมิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเพหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสะโกหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ทัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น